สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะครับ แต่อันดับแรกนะ ทำไมพื้นเป็นอย่างนี้เนี่ยรกมากคือที่เราเก็บเนี่ยนะ พอทุกคนมาเสร็จปั๊บก็เข้าร้านเลย ทุกคน ผมรู้แล้วมันต้องทำไงก่อนอื่น โอ้โห เลือกผงซักผ้า โอเค <laughs> นานขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะวิวเมื่อคุณจะซักผ้า แต่คุณมาซักผ้าในเกม มา โอเคทุกคน มันน่าจะจบแล้วใช่ไหม การซักเนี่ย โอ้ยทุกคนมันยังไม่พออีก เราเดี๋ยวต้องมา ใช่ทุกคน แม่งตากผ้าอีกเฮ้ยนี่แห้งแล้วนี่แห้งแล้วออกมา อันนี้หยิบแล้วอันนี้หยิบฮะ ชวนเข้ามาเล่นเนี่ย โอ้ยไอโฟนนี่ละ อ้าว ทุกคน ผมเข้าตามไอโฟนไม่ได้อะ ผมก็กดเข้าตามนะ อ๋อ